สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ A-Level ปี 65 ตอนนี้อยู่ที่ข้อที่ 35 แล้วนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของ โพลิเมอร์อยู่นะครับ ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าโพลีไอโซพรีนเป็นโพลิเมอร์ที่เป็นองค์ประกอบในยางธรรมชาตินะครับ พบโครงสร้างได้ 2 แบบ ก็คือแบบซิสโพลีไอโซพรีนแล้วก็เป็นทรานส์นะครับโพลีไอโซพรีน เขาถามว่านะครับ เขาบอกมาว่า <laughs> พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับเขาบอกว่า กอไก่ขอไข่คอควายนะครับ แล้วเขาถามว่าข้อความใดถูกต้องเดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละข้อนะครับ ข้อกอไก่ฮะ โพลีไอโซพรีนทั้งสองชนิด สังเคราะห์ได้จากปฏิกิริยา โพลิเมอไรเซชันแบบควบแน่น เคยบอกหลายทีแล้วนะครับว่าจะดูควบแน่นหรือเป็นแบบเติมใช่ไหมโพลิเมอร์เกิดได้ 2 แบบใช่ไหมครับ แบบควบแน่นหรือแบบเติมให้ดูที่ปลายสายฮะ ถ้าปลายสายเป็นหมู่ฟังก์ชันแสดงว่าเกิดแบบควบแน่น แต่ถ้าปลายสาย ตรงนี้ครับที่ไปจับกับโมโนเมอร์ตัวอื่นนะครับ เป็นไฮโดรคาร์บอนแสดงว่าต้องเป็นแบบเติมนะครับ แสดงต้องเป็นแบบเติมเนาะต้องเป็นพันธะคู่นะครับและกางออกฉะนั้นที่บอกว่าเป็นควบแน่นก็ ไม่ถูกฮะ ไม่ถูกต้อง ดังนั้นมีข้อไหนมีกอไก่ตัดทิ้งไปเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ หลุดหมดเลย <laughs> ขอไข่นะครับโมโนเมอร์ที่นำมาสังเคราะห์ซิสและทรานโพลีไอโซพรีนมีสูตรโมเลกุลต่างกัน ตรงนี้นะครับเขาบอกแล้วว่ามันเป็น โพลีไอโซพรีนทั้งคู่นะครับ เป็นไอโซพรีนทั้งคู่ แล้วเป็นแบบแค่แบบซิสกับแบบทราน แบบซิสกับแบบทรานก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอโซเมอร์แบบ สามมิตินะครับ ก็คือสูตรโมเลกุลเหมือนแต่การจัดเรียงตัวในรูปของสามมิติต่างกัน เขาเรียกว่าเป็นไอโซเมอร์เรขาคณิต ใช่ใช่สูตรโมเลกุลต้องเหมือนกันครับ ข้อขอไข่ก็ผิด ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 2 คอควายเท่านั้นได้เลยนะครับ เพราะว่า เจ้ายางธรรมชาตินะครับ สามารถปรับปรุงคุณสมบัตินะครับ โดยกระบวนการ vulcanization ได้แน่นอนครับ ข้อนี้จึงตอบข้อ 2 ครับผม ไม่ถึง 3 นาทีด้วยวันนี้